ครับ All New 2020 นะครับ ติดฟิล์ม Hikool R10 นะครับ อันนี้เป็นรีวิวรอบคันหลังจากที่ช่างติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มาดูด้านนอกนะครับ เนี่ยครับบานหลังมองทะลุไปด้านหน้านะครับ อันนี้ส่วนด้านข้างนะครับ ตัว R10 ตัวนี้นะครับ มันจะสะท้อนแสงบางมุมนะครับ บางมุมมันจะเงา ถ้าอย่างมุมอย่างนี้ครับ ก็จะเป็น มันจะเป็นใสนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นบางมุมที่มันย้อนแสงนะครับ มันจะเป็นเงาอย่างนี้ครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ นิดนึงครับ มันจะเงานิดนึงครับ แต่ถ้ามุมอื่นมันก็ไม่เงานะครับสำหรับ Hikool R10 นะครับ